สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเรามี อี คิว YAMAHA Q สองศูนย์สามหนึ่ง เอ ญี่ปุ่นแท้นะครับ แล้วมาพร้อมกับฝาปิดตรงรุ่นเลยนะครับ ติดมากับตัวเลย ซึ่งหาได้ยากมากๆเลยนะครับ กับเครื่องสภาพที่สวยและมีฝาปิดมาให้นะครับ ข้อดีของฝาปิดก็คือ ปรับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาซะเลยนะครับ กันพวกมือบอนมาปรับของเรานะครับ นี่เลย ด้านหน้านะครับ เป็นฝาตรงรุ่นเลยนะครับอ่ะไปดูกันใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ ภายในนะครับกริปนะครับ เราก็จะสามารถปรับแต่งได้แล้วก็ปิดฝานะครับ ไขน็อตปิด ทีเนี้ยคนจะมายุ่งของเราก็จบข่าวแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นี่เลย มีมาหนึ่งเครื่องครับ บอกได้เลยว่าหายากมากๆเลยเห็นไหมครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านบนฝาสวยๆครับ นะครับ แล้วก็ไปดูด้านข้างด้านหลังกันนะครับ เครื่องนี้เราทำไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ทันทีนี่เลยด้านหลังนะครับ เครื่องแท้จากญี่ปุ่นครับ เสียงดีเสียงนุ่มนะครับ เบสตัวนี้จะให้เบสที่นุ่มลึก กลางแหลมใสสะอาดนะครับ ใครที่ชอบฟังแนวนี้นะครับ คอดนตรี แบบนี้ ยามาฮ่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้มีมาหนึ่งเครื่องนะครับ รับประกันให้คุณอีกสามเดือนเต็ม สนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ ใครพลาดแล้วจะเสียดายจริงๆนะครับ เพราะปกติจะมีมาแต่ไม่มีฝานะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับ